สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยเนาะจ้า ขอบคุณทุกการรับชมจ้า ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้า สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่อง YouTube ด้วยกันจ้า ทุกคนทุกท่านที่มาติดตามรับชมแนวทางและกลับมาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยจ้า มาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรมัดรวมจ้า วันอาทิตย์วันที่ สิบเอ็ด เดือนสอง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้า ผลฮานอยมัดรวมของมื้อวานจ้า ฮะเมื่อวานนี่คือวันที่สิบนี่ฮานอยออกไปหาหาแนวทางเนาะจ้าหาหารอบเนาะ อ่ารอบเฉพาะกิจเนาะจ้ะคือรอบแรกอ่าเพราะฉะนั้นก็แอดจอยขออธิบายขอสรุปผลหารอบเลยละกันเนาะจ้ะเพราะว่าอันนี้คือมัดรวมเนาะจ้ะ พิเศษปกติ วี ไอ พี เฉพาะกิจปิดไปเนาะจ้ะกะเอาเหลือแค่กาศาสตร์สามัคคีจีนแล้วก็พัฒนาแต่ว่าเมื่อวานนี้ ฮานอยเฉพาะกิจออกผลอ่ะมาเบิ่งเฉพาะกิจกันก่อนนะจ๊ะสำหรับผลสรุปจากแอดจอยให้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่สองและแปดจ้ะ หน่วยเฉพาะกิจแอดจอยเขียนข้างล่างเด้อจ้ะเพราะว่าเมื่อวานนี้ เขียนหน่วยกาศาสตร์ไว้ก่อน อ่าสำหรับสำหรับผลหน่วยแรกออกออกเฉพาะกิจจ้ะ หกศูนย์สี่พลาดไปจ้ะบนสองตัวล่างเฉพาะกิจ ห้าสองจับขู่เข้าไปที่สองห้ามาตัวเน้นเต็มเต็มรอบเฉพาะกิจรอบแรกเลยจ้ะเด้อเด่นสองวิ่งรูดสองของเฮามาจ้า อ่าสำหรับ น้อยรอบอ่าน้อยรอบกาซาดจ้ะน้อยกาซาดพ้นออกบนจ้า แปดเก้าเจ็ด ผ่านไปเนาะแปดเก้าของเฮามาตัวเน้นเต็มเต็มแต่อยู่หลักร้อยหลักสิบเด่นแปดวิ่งรูดแปดของเฮาอยู่หลักร้อยเนาะจ้ะน้อยกาซาดจ้าสองตัวล่างน้อยกาซาดคือสองหนึ่ง อ่าสองหนึ่งนี่จับคู่พลาดไปเนาะจ้าเข่าเด่นสองวิ่งรูดสองจ้า สำหรับ กาศาสตร์สองตัวล่างจ้า สำหรับรอบ อ่าน้อยสามัคคีเนาะจ้าน้อยสามัคคีพ้นออกศูนย์สามสี่ล่างออกเก้าเก้าผาดไปเนาะจ้า สำหรับ น้อยตุ๊จีนจ้าบนหกอ่าสี่ หกสอง สี่หกสองจับขู่เข้าไปที่ตัวกลับสองหกจ้าโอ้โหปังเลยจ้าเด้อเด่นสองวิ่งรูดสองของเฮา มาจ้าน้อยตุ๊จีน บนจ้าสองตัวล่างศูนย์สามพลาดไปจ้า สำหรับน้อยรอบสุดท้ายน้อยพัฒนาจ้า บนหกหกศูนย์หกศูนย์จับคู่เข้ากันไปตรงๆ หกศูนย์อยู่ในชุดกันจ้าตัวเน้นเต็มๆมาตรงๆน้อยพัฒนารอบสุดท้ายจ้าปังจ้า สองตัวล่างศูนย์เจ็ด อ่าพลาดไปเนาะ สำหรับสุดสามตัวของเฮาพลาดไปเนาะจ้ะโอ้โหน่าเสียดายเนาะจ้ะ อ่าน้อยน้อยน้อยเฉพาะกิจ หกศูนย์เจ็ดแอดแอดจอยมีศูนย์หกเอ่อ เฉพาะกิจเนาะจ้ะหกศูนย์สี่แอดจอยให้ ศูนย์หกเจ็ดเบิ่งค่ะนิดเดียวเนาะจ้ะ อ่ะ สำหรับผลเมื่อวานตามนี้เลยเราจะแนวทางฮานอยมัดรวมของเฮาจ้ะโอ้โหมาหาหน่อยแนวทางของเฮาเข้าสามน้อยเนาะจ้ะ มาหาหน่อยแอดจอยจับคู่เข้าสามหน่อยอ่ะยินดีกับคนติดตามยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามด้วยจ้าอ่ามื้อนี้ก็ฝากตามต่อละกันเนาะจ้ะกับฮานอยมัดรวมมื้อนี้แนวทางของเฮาสิมาให้ตามสูตรหรือบ่สิเดินดีหรือบ่สิ อ่าปังหรือบ่มื้อนี้ก็มารอลุ้นอีกที่หนึ่งจ้ารับชมไว้เป็นแนวทางนะจ๊ะถ้ามักถ้าชอบค่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบก็ปล่อยผ่านได้จ้ะแนวทางตัวเลขทุกตัวก็มีเข้ามีหลุดเนาะจะผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ไว้ด้วยละกันเนาะจ้า อ่ามื้อนี้ถ้าน้อยเฉพาะกิจออกก็มาเป็นผลเฉพาะกิจได้เด้อจ้า อ่ะมัดรวมเนาะจ้า มื้อนี้ให้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่แปดและสาม จับคู่เด่นแปดวิ่งรูดแปดมี แปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง สามมีสามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด กันจ้าหนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก อ่ะนี่คือชุดกัน สำหรับสามตัวจ้าแปดหนึ่งสาม สองสามห้า ศูนย์แปดสอง สามหนึ่งสี่ อ่านี่คือสามตัวบนจ้าสำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้ามาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนเนาะจ้าเผื่อมีตัวหมักตัวชอบคือกันจ้า สามตัวขอเน้นอยู่ที่สามหนึ่งสี่ แปดหนึ่งสาม กันจ้าขอเน้นอยู่ที่หนึ่งสาม หนึ่งห้า สามเจ็ด สามหก แปดศูนย์ แปดสอง สำหรับแนวทางฮานอยมัดรวมของเฮามื้อนี้ตามนี้เลยจ้ามักตัวใดชอบตัวใดลองเปรียบเทียบอีกที่หนึ่งได้เนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบปล่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบก็ปล่อยผ่านได้เนาะจ้ามื้อนี้ก็ ลุ้นกันไปเนาะจ้าเพราะว่าอ่าถ้าเกิดว่าน้อยเฉพาะกิจออกก็สามารถนำมาเป็นแนวทางเฉพาะกิจได้เนาะจ้ามีน้อยเฉพาะกิจเนาะจ้าถ้าผลออกเนาะสำหรับเฉพาะกิจเนาะจ้า แล้วก็น้อยอันนี้ น้อยกาศาสตร์น้อยสามัคคีน้อยตรุษจีนน้อยพัฒนาเนาะจ้ะถ้ามักถ้าชอบก็ฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณาอีกที่หนึ่งได้เนาะจ้ะขอให้มาตัวเน้นขอให้มาตัวจอขอให้ปังๆละกันจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางสุขดีกันทุกคนทุกท่านจ้าหากฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้าคนละไลค์คนละแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามจ้าสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามรับชมใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้รอจ้าเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า